อานนท์ แสนน่านนำอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดง4ภาคพร้อมแกนนำผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติกับทางแรมโบ้พร้อมดึงอดีตหมู่บ้านเสื้อทั่วประเทศกว่า 28,850 หมู่บ้านเป็นสมาชิกหนุนบิ๊กตู่เป็นนายกอีกสมัย นายอานนท์ แสนน่านผู้ริเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าตนได้นำอดีตหมู่บ้านเสื้อแดง4ภาคประกอบด้วยนายสมชัยแสงทองอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงภาคเหนือ นางนิตยานาโลหรือนักสู้ป.4 อดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงภาคอีสานนายไวทิต ศิริสุวรรณ อดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงภาคกลางและนายทวีประหยัดอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงภาคใต้พร้อมด้วยนายสุพลหมื่นศรีพรหมอดีตคอมมิวนิสต์สหายธวัชชัยในฐานะประธานผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยหรือผรท.ได้เดินทางมายื่นเอกสารสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติกับทางพี่แรมโบ้ดร.เสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้ก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อร่วมอุดมการณ์เป็นพรรคการเมืองที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาชายชาติทหารผู้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ยิ่งกว่าชีวิตของตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่งและต่อเนื่องเพราะเป็นนายกรัฐมนตรีที่เข้าถึงประชาชนช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างถูกต้องและตรงจุดและที่สำคัญในสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่ไวรัสโควิด -19 ระบาดไปทั่ว โรคนี้ท่านก็สามารถนำประชาชนชาวไทยฟันฝ่าอุปสรรคและโรคร้ายไปได้ทำให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุดจึงทำให้นานาประเทศยอมรับเชิญไปร่วมทำการค้าขายฟื้นฟูเศรษฐกิจระหว่างประเทศอย่างเช่นประเทศซาอุดิอาระเบียพร้อมกับการเปิดประเทศนำเอาแรงงานไทยไปทำงานยังประเทศซาอุดิอาระเบียอีกครั้งเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมา นายอานนท์ยังได้กล่าวอีกว่าตนได้ประสานงานและทำงานภายใต้สโลแกนที่ว่ารวมไทยสร้างชาติร่วมกับพี่แรมโบ้ดร.เสกสกลอัฏฐาวงศ์มาตั้งแต่กลางปีพ.ศ. 2563 และได้ทำเสื้อออกมาให้แกนนำอดีตหมู่บ้านเสื้อแดงสวมใส่กันจนมาก่อตั้งจดทะเบียนเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติในช่วงเดือนมีนาคม 2564 กับคำว่ารวมไทยสร้างชาติเป็นคำที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่นชอบและตั้งคำนี้ขึ้นมาเองแต่ทางพี่แรมโบ้เกรงว่าคนอื่นจะนำชื่อนี้ไปใช้จึงส่งทีมงานไปจดทะเบียนเป็นชื่อพรรคไว้ก่อน นายกรัฐมนตรีจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ท่าน ตนทราบว่าทางพี่แรมโบ้ได้แจ้งให้นายกลุงตู่รับทราบแล้วซึ่งท่านเองก็ไม่เห็นจะว่าอะไรและในอนาคตถ้ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติอาจจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ก็ไม่แน่เพราะประชาชนเองก็เรียกร้องมาเป็นจำนวนมากที่ต้องการจะให้ท่านมาเป็นหัวหน้าพรรค และที่พวกตนอดีตสมาชิกหมู่บ้านเสื้อแดงได้มาขอสมัครเป็นสมาชิกพรรคในครั้งนี้ก็เพราะว่าพรรคไทยรวมไทยสร้างชาติมีความชัดเจนกว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปและคิดว่าอนาคตการเมืองไม่มีอะไรแน่นอนหากพรรคพลังประชารัฐมีปัญหาก็จะได้มีพรรคการเมืองที่เป็นทางเลือกใหม่ให้กับนายกรัฐมนตรีได้พิจารณาและพรรคนี้ก็ถือว่าเป็นพรรคที่มีความชัดเจนในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่เป็นอุดมการณ์ในสายเลือดของชายชาติทหารอย่างเช่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนนี้อย่างชัดเจน ตนขอประกาศตรงนี้เลยว่าทางสมาชิกอดีตหมู่บ้านเสื้อแดงทั้ง 28,850 หมู่บ้านทั่วประเทศไทยทั้ง 4 ภาคจะขอสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติและสนับสนุนผู้สมัครสสในแต่ละจังหวัดที่ทางพรรคส่งลงสมัครเป็นตัวแทนของประชาชนให้ได้เป็นสสที่จะมายกมือให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อเนื่องอีกสมัยหนึ่งอย่างแน่นอน News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน